อ้าววันนี้เรามาทำ ทำหน้ากากกันนะคะ หน้ากากอนามัยใช้ผ้า อันนี้เราก็ใช้ฝาหม้อ แล้วเราก็วาดลงไปที่กระดาษ นะคะ วาดลงไปที่กระดาษ อันนี้เมื่อวานนี้ลองทำไปแล้ว ตัดไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง เสร็จปุ๊บ มันก็ มันก็จะสั้นไปนิดนึง คือตรง ตรงข้างหน้าเนี่ย ตรงข้างหน้าเนี่ยมันได้แล้ว แต่ว่า พอลองเอาไปใส่หน้าดูมันปิดแค่ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้มันรู้สึกว่ามันจะ มันจะเล็กเกินไป เห็นไหม มันดูสั้นๆอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าถามว่า มันใช้ได้ไหม ใช่ไหม อันนี้มันก็กว้าง ความกว้างมันก็ มันก็โอเคอยู่ แต่ว่า เวลา มัน มันเส้นผ่าศูนย์กลางมันแปดนิ้วใช่ไหมคะ มันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า มันใส่แล้วมันก็จะเป็น เป็นแค่นิดเดียว เหมือนกับมันไม่มั่นใจว่า ขาดความมั่นใจ คือมันจะไม่ มันจะไม่เยอะ มันจะไม่คลุมเยอะ อันนี้ที่เราทำไปเมื่อวานนี้ก็ เราใช้ครึ่งหนึ่ง อีก เอา อันนี้จะมาทำให้ดูนะคะ แล้วก็ตัดครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็ เข้ามานะคะ วัดเข้ามาจากมุมที่แหลมๆเนี่ย สามส่วนสี่ สามส่วนสี่นิ้ว แล้วเราก็วาด เราก็ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้น แล้วเราก็จะตัด เราก็จะตัดออก เพราะว่าอันนี้ตรงมันเป็นตรงที่เราจะใส่ยางนะคะ แล้วก็เอาประกบกันแล้วก็ตัดออกเลย ใช่ไหมคะ แล้วมันก็ มันก็เป็นอันเนี้ยที่ ที่ทำเมื่อวาน ก็คืออันนี้ เนี่ย ก็คืออันนี้ แล้วตรงนี้มันรู้สึกพอเราใส่หน้าแล้วมันจะสั้น ทีนี้ก็เลย คืออันนี้นะคะ เราก็เลยต้อง ต้องขีด ยื่นตรงนี้ออกไปอีก นะคะ อันนี้คือเส้นนี้ที่เราตัด ยื่นออกมาอีกหนึ่งนิ้ว กระเบียด เราก็ ขีดเพิ่มให้มันใหญ่ไปอีก ถ้าเอาแค่นี้มัน มันปิดได้นิดเดียวนะคะ ก็คือ มาเป็นชิ้นนี้ ถ้าเรา ถ้าเราเทียบกับอันนี้ก็ มันก็จะได้ตรงนี้ยาวออกมาหน่อยนะคะ ทีนี้เวลาเราตัดเราก็จะเผื่อ เผื่อเย็บไปอีกต่างหากนิดนึงรอบนะคะ เลือกเอาอันไหนเป็นข้างบนก็คือมันจะมาตรงช่วงแหลมเนี่ยมันจะมันจะดีกับช่วงจมูกของเรา แต่ว่าตรงคางนี่คือเราไม่ต้องเอาแหลมก็ได้ ก็คือเราก็จะเราก็จะตัดออกตรงนี้ ไม่ให้ อันนี้ที่เราแก้ก็ ก็คือเราแก้ไปครึ่งนิ้วนะคะ จากตรงริมนี้เข้ามาครึ่งนิ้วแล้วก็วาดให้มันมาลงตรงนี้เลยนะคะ แล้วอันนี้เราก็จะไปตัดออกนะคะ อันนี้เราก็ตัดตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือช่วงบนอันนี้ก็คือเป็น เป็นช่วงที่ปิดจมูกแล้วก็มันจะเป็นแหลมๆขึ้นมานิดนึง ช่วงนี้ตรงคางเราก็ไม่ต้องไปไปทำแหลม แล้วก็จะใต้ป้านๆนิดนึง อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดแล้วก็เผื่อ เผื่อนิดนึง เผื่อเย็บนะคะ เผื่อตะเข็บ แล้วก็ตัดสองชิ้นสำหรับข้างนอกนะคะ แล้วก็ซับในตัดเป็นสอง สองชิ้น แล้วก็สองชิ้นให้เป็นสี่ชิ้น เพราะว่ามันจะได้หนา มันจะได้ป้องกันดีกว่านะคะ ชิ้นเดียวรู้สึกมันจะบางเกินไป แล้วก็อันนี้ก็เย็บมาแล้วนะคะ เย็บตรงกลางนะคะ แล้วก็แบะตะเข็บเรียบร้อย แล้วก็เย็บนะคะ ตรงกลาง ตัวซับในก็เหมือนกัน เย็บเสร็จแล้ว ซับในก็เป็นผ้าคอตตอนโพลีเอสเตอร์ อันนี้เป็นคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เราก็เอาด้านดี ด้านดีประกบกันนะคะ ด้านดีกับด้านดีประกบ เราก็จะไปเย็บรอบนะคะ เอาประกบกัน แล้วเราก็จะใส่ยาง ยางนี้เราก็จะตัดนะคะ หก หกนิ้ว เราจะตัดยางหกนิ้วนะคะ ค่ะ อันนี้คือมันจะไปคล้องที่หูเราใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้ แล้วเราก็เย็บ แล้วก็เย็บตรงนี้เลย เย็บตัดมา อันนี้เราก็เย็บกับตะเข็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปเย็บรอบนะคะ เย็บรอบเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะคะ อันนี้ก็มาเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นแพทเทิร์นที่เราแก้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปทำขายก็ได้ ใช้ได้เลย คืออันนี้สำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็อาจจะทำให้ใหญ่กว่านี้หรือยังไงแล้วแต่วัด วัดลองดูกับหน้าผู้ชาย แต่อันนี้ผู้หญิงใส่เองใส่ได้เลย ทำขายก็ได้นะคะ ดีแล้วนะคะแพทเทิร์น